เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะ ก็หายหน้าหายตากันไปนานนะครับ ก็ <laughs> พอดีไม่ค่อยมีเวลานะ แล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรนะ ไม่รู้จะทำคลิปอะไรดี คิดไม่ออกจริงๆนะครับผม ก็อย่างที่เพื่อนๆทราบนะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ วันปิยมหาราชนะครับ วันของรัชกาลที่5นะ ก็จะเป็นวันหยุดวันหนึ่งก็เลยตามปกติมันก็จะมีแพ็ควันหยุดนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมเคยพูดไปนะครับ แพ็ควันหยุดเป็นอะไรที่น่าเติมที่สุดแล้วครับ ไม่มีแพ็คไหนน่าเติมเท่าแพ็ควันหยุดแล้วนะ โอเค ผมก็จะไม่พลาดนะ มาจัดกัน โอเคครับ ได้มาแล้วครับผม เดี๋ยวเราไปซื้อกันนะ สำหรับแพ็ควันหยุดในครั้งนี้นะครับ ก็จะรูปยังไม่ขึ้นเลยเนี่ย โอเค ไม่เป็นไร อย่าซื้อผิดแล้วกันนะเพื่อนๆ อันนี้นะครับ ไม่ใช่อันนี้นะ เป็นอันที่มีลุ้นนักเตะ World Best นะครับผม โอ้โห แต่ดูแล้วไม่คุ้มอ่ะเพื่อนๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันกล่องแล้วตั้ง 2,000 นะ ปกติอ่ะมันต้องแบบไม่พันหนึ่งก็900ดิ พวกแพ็ควันหยุดอ่ะ ครับ ก็จะมีนักเตะ World Best นะครับ 1 ชิ้น 1 ชื่อนะครับ ยูโร 08 Best Player รวม 10 UCL 1 ชิ้นนะครับ คัด 100 ชื่อนะครับ ยูโร 08 การ์ด 200 ล้านนะครับ เอ้ย การ์ด 2 ล้านพอใจเย็น กุญแจทองครับ ยูโร 08 300 ชื่อ ยูโร 08 ครับ แล้วก็การ์ด 500,000 การ์ด 700,000 แล้วก็แคปซูลเลเวล 10 นะครับผม วิธีสังเกตง่ายๆในช่วงนี้นะ ก็คือพวกกล่อง lucky อ่ะ ต้องดูที่การ์ดเงินนะ ถ้าการ์ดเงินแบบต่ำสุดมันต้องประมาณ 500,000 นะครับ มันถึงจะแบบมีโอกาสคุ้มนะ ถ้ามันแบบแค่ 150,000 200,000 เนี่ย อย่างพวก lucky ตุลาเงี้ย โอกาสเจ๊งมันสูงนะครับ คือถ้าจะเปิดไอเนี่ยไปซื้อแพ็คเงินเลยดีกว่านะ ถ้าไม่โชคดีจริงๆอ่ะ โอเคมาเราตั้งใจมาแล้ว ทีแรกนึกว่าจะไม่นึกว่าจะกล่องละ2,000 นะ ไม่เป็นไรครับ นานๆเปิดทีเราก็รอแพ็ควันหยุดอยู่แล้ว จัดไปครับ รูปก็ไม่ขึ้นให้ด้วยนะ ไปไหนเพราะว่าเนี่ย โอเคนี่นะ โอ้โห นี่คือความว่างเปล่านะ ดูว่าผมจะได้ความว่างเปล่าหรือเปล่า แววเจ๊งมันก็โผล่มาแล้วนะครับ โอเคยาวกันไป ระหว่างนี้ก็จะพูดไปเรื่อยๆนะ อันนี้คือดีนะครับ ได้700,000 300ชื่อครับ เอาจริงอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ 2 ล้านครับผม อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่แคปซูลเลเวล10นะ ผมว่ามันอาจจะเป็นแรก็ได้ เพราะพวกแพ็ควันหยุดเนี่ยเขาค่อนข้างจะแจกให้มันคุ้มนะ เพื่อนๆสังเกตได้ ถ้าใครคิดจะเติมมาเก็บไว้รอพวกแพ็ควันหยุดเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวต่อไปมันก็จะมี วันฮาโลวีนนะ อันนี้ผมคิดว่า <laughs> ก็ต้องมีอีกแหละฮาโลวีนอ่ะ อันนี้ก็มาชิมลางวันปิยะก่อนนะครับผม ดูจากการเปิดแล้วทำให้ผมคิดว่า อยากจะเปิดอีก <laughs> ดูดิ 500,000 ไม่ค่อยออกเลยนะครับ ถามว่าการ์ด 500,000 กับคัดนักเตะ 300 ชื่อเอาอะไร ผมว่าเอา การ์ด 500,000 ดีกว่านะ โอ้โห 2 ล้านออกบ่อยมากครับ เพราะว่า 300 ชื่อยูโร 08 เราอาจจะได้ไม่ถึง 500,000 ก็ได้นะ มีความเป็นไปได้สูง ขอเงิน ขอเงิน 100 ชื่อครับ โอ้ย กุญแจทองโผล่มาหนึ่งนะ อ้าว รัวมาเลยทีนี้ ผมก็จะพูดไปเรื่อยๆนะครับ ก็อยากจะพูดถึง ตำนานไทยที่มันจะเข้านะ สำหรับใครที่แบบ เฮ้ย ทำไมทำมาโกงจัง มันก็ขึ้นชื่อว่าตำนานนะครับ ผมว่ามันเป็นนักเตะพิเศษอย่างหนึ่งที่จะใส่ค่าพลังแบบ อะไรก็ได้อะ อารมณ์ประมาณนั้นนะ มันชื่อว่าตำนานนะครับ เราก็ต้องให้เกียรติคำว่าตำนานนะ แต่ด้วยความที่เป็นตำนานไทยมันก็จะไม่โกงเท่าพวก ตำนานเกาหลีนะครับ เพราะว่าด้วย สัดส่วนรูปร่างส่วนสูงน้ำหนักแล้วอะไรเงี้ย ความเก่งมันก็จะ ลดลงมาเยอะนะ ต่อให้ค่าพลังมากแค่ไหนก็ตามนะครับ เราก็ต้องให้เกียรติด้วยนะ เพราะว่า <laughs> จะให้ตำนานค่าพลังแบบ 70 75อะไรเงี้ย มันจะเรียกว่าตำนานได้ไงใช่ไหม ปกติเปิดพวกแพ็ควันหยุดนี้ได้เปิดแบบ120กล่องนะ แต่ครั้งนี้ได้แค่60นะ ก็คงไม่นานนะครับ 2ล้านนี่มันออกเยอะนะครับเพื่อนๆ แต่ก็อย่างว่านะ เพราะมันกล่องละ2,000แคส มันก็ต้องอย่างนี้แหละ แล้วช่วงนี้ก็รู้สึกว่าเกมมัน กระตุกกระตุกหน่วงๆกันใช่ไหมครับ ผมว่าแบบพวก เอาเสร็จแล้วอ่ะเนี่ย ผมว่าพวกทีมงานอ่ะเขาต้อง add item add ระบบอะไรลองระบบอะไรกันแน่นอนนะครับ ไม่งั้นเกมมันไม่กระตุกหน่วงขนาดนี้นะ อาจจะลองเอาแบบพวกตำนานไทยเข้ามาแล้วก็ได้นะ ใครจะไปรู้แค่แบบ กำลังทำ ไอเทมที่จะมาปลดล็อกเท่านั้นนะครับ แล้วก็อาจจะลองระบบที่ สิงคโปร์เพิ่งอัพไปนะครับ พวกระบบ โบนัสทีมต่างๆนะ แล้วก็ระบบตีบวกนะครับ โอเค เราได้อะไรกันบ้างนะครับ 500,000 ออกแค่3ใบครับเพื่อนๆ 2ล้านออกมา13ใบครับ ก็กลายเป็น26ล้านนะ 26ล้านบวกอีกล้านห้า 27ไหน700,000 718,000ใบ อันนี้ต้องคำนวณนะครับ คิดไม่ทันนะ ไม่เป็นไร คำนวณดูก็ได้ 7 8 12ล้าน6แสนนะครับ รวมกับ27ล้าน5แสน 40กว่าล้านนะครับ ยังครับ ยังไม่คุ้มนะ เพราะว่าถ้าคุ้มนี่ต้อง60ล้านกว่านะครับ ถึงจะคุ้มครับ มากุญแจทองอีกเท่าไหร่ ได้มา5อันเองนะครับ ไปเปิดกันนะครับ คือจะบอกว่าเกมนี้มันไม่มีความสมจริงอยู่แล้วละครับ ถ้าเพื่อนๆจะ อยากได้ความสมจริงต้องไปเล่นพวก ฟีฟ่า 16 นะ ไม่ก็ PES นะครับ Pro Soccer Evolution นะครับ Pro Evolution Soccer ดิ ผมเป็นเด็ก PES เก่านะ แต่ว่า ก็ห่างมานานนะครับ เพราะว่ามาเล่นไอ้นี่เนี่ยแหละ <laughs> เลยไม่ได้จับ PES เลยนะครับ สมจริงสุดก็หนีไม่พ้น PES เนี่ยครับ คือถ้าเทียบกับ ฟีฟ่า 16 แล้ว ฟีฟ่า 16 มันจะออกแนว ทุกเพศทุกวัยมากกว่านะครับ แล้วก็ ออกแนวสากลนะ ถ้าเป็น Pro Evolution Soccer จะออกแนวแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อย พวกที่เขาแบบ โปรโปรหน่อยนะครับ เล่นกัน จะพูดถึง FIFA Online 3 นะครับ เพราะว่า ความไม่สมจริงมันเยอะไปหมดนะครับ แรกๆอาจจะ สมจริงนะครับ เพราะว่านักเตะ ปีปกติเนี่ย ค่าพลังมันก็มาแบบค่อนข้างจะสมจริงนะ แต่ตั้งแต่มีพวกปีพิเศษมานี่ครับ ปีบอลโลก ปี 10 UCL ปียูโร 08 อะไรเงี้ย มันก็เริ่ม <laughs> ไม่สมจริงแล้วนะครับ แล้วการที่นักเตะมันตีบวกได้เนี่ย มันจะเอาอะไรไปสมจริงใช่ไหม อย่าง ตีบวกหนักๆเข้าไปก็ โหดกว่านักเตะแบบปีธรรมดาแล้วใช่ไหมเฮ้ย อย่างตอเลสเงี้ย บวก5ไปมันก็โหดกว่า World Best แล้วใช่ป่ะ มาใบแรก รัวดีกว่า รัวไป อีก8ใบนะครับ แต่สเกอร์ครับ โอ้โห เมื่อไหร่ World Cup 06 จะเข้านะ เฮ้ย พับชูเชนโค เท่าไหร่แล้วเนี่ย เท่าไหร่ละ ต้องค่อยไปนับแล้วกัน มาครับ ต่อไปผมจะเข้าสู่พิธีนะครับ ผมอยากเปลี่ยนสูตรไปเรื่อยๆนะ เพื่อความสบายใจนะครับ โอเค แต่ลองอันเก่าก่อน 310,000 ก็เอาใหม่นะครับ ถ้าไม่ work 5ใบผมรัวนะ 20,000 ครับ ลาอูนอาบิดอล อันนี้ผมใช้อยู่นะครับ สำหรับทีม ที่ผมสร้างใหม่นะครับ ใช้อยู่นะ เดี๋ยวจะพูดถึงนิดหน่อยแล้วกันนะครับผม แพทริก เอฟล่าครับผม มาได้ดีแล้วนะครับ มาฟองมาลูด้าครับ หลักล้านขึ้นหมดเลยนะครับ โอ้ ลงไปแล้วนะครับผม มา2ตัวสุดท้ายสำหรับ 300 ชื่อยูโร08นะครับ มา เร็วเร็วเร็ว อย่าค้าง ไปครับ ตุลาลัน เฮ้ย คุ้นคุ้น คุ้นคุ้นไหมเพื่อนๆ อันนี้แหละครับ ตัวนี้ที่ผมแนะนำเพื่อนๆนะ เป็น CDM ที่ใช้ได้เลยนะ ความเร็วพอประมาณแต่ว่าสูงมากครับ สูง 190 กว่า ลูกโหม่งนี่อย่างแจ่มเลยนะ การตัดบอลอะไรเงี้ย ทำได้ดีนะครับ มาครับ 100 ชื่อ 3 ใบ ตัวแรก ควาเลสมาครับผม ตัวที่2 ยูริสครับ ตัวที่3 ฟิลิปลาม เอาจริงผมว่าก็คุ้มแล้วนะ แต่แบบไม่ได้คุ้มเวอร์อลังการแบบ ไอ้พวกนี้ออกอะไรเงี้ย มันไม่ออกอ่ะ ทำไมไม่ออกอ่ะ ฮะ โพโด ฮะ ตอเลส ทำไมไม่ออก เฟมินี่อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย เพื่อนๆ เปิดยังไงก็แสงออกนะครับผม 50 ชื่อนะครับ นี่นะ เฟมินี่ตัวสุดท้ายนะครับ มา ยังไงก็เฮครับผม หนึ่ง หนึ่งดิ โห ก็จะวน 1ครับผม 3นะ นับ3นะ 2ครับผม และ3ไป โอ้โห เล่นมัน ต่ำสุดล้านเศษเศษ ผมก็ได้ล้านเศษเศษนะ โอ้อยากเปิด 50 ใบแล้วแบบ 50 ชื่อแล้ว 5 ใบ ก็คงต้อง รอแพลตินัมนะ เดือนถัดไปนะครับผม แต่ผมว่าก็ไม่เจ๊งแหละ เจ๊งยากนะครับสำหรับแพ็ควันหยุดเนี่ย ใครเปิดแล้วเจ๊งมันค่อนข้างจะ โคตรซวยเลยนะครับสำหรับแพ็ควันหยุด มาครับนับ 15 16 18 20 เลยแล้วกัน ไมคอนไม่เกี่ยว 21 22 อันนี้ก็ไม่เกี่ยว 23 ตีไปแค่ 20 แล้วกัน 20 บวกกับ 40 60 โอเค ไม่เจ๊งเนี่ยก็รู้สึกไม่คุ้มเลยนะเนี่ย จริงๆ ใช่ไหม เพราะว่าแพ็คเงิน ซื้อ2แพ็ค 900 กว่าบาทเองนะ ไม่ถึงพันด้วย อันนี้ 1,100 นะ ได้แค่ 60M นะครับ ก็ อาจจะเป็นเพราะว่าเปิดได้นักเตะยังไม่ค่อยดีด้วยนะครับ ตัวแบบ 30 ล้าน 50 ล้าน 100 ล้านไม่ออกอะไรอย่างนี้นะ ก็เพื่อนๆน่าจะเปิด นักเตะได้ดีกว่าผมนะครับ ผมก็เปิดได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็อาจจะ แต่ก็ถือว่าไม่เจ๊งนะ ก็ได้อยู่นะครับ โอเค ตัวที่จะพูดถึงนะครับ ลาอูล เนี่ย อาบิดอลนะ ไม่ใช่ดิ นั่นแหละครับ ชื่ออะไรก็แล้วแต่ ตัวนี้นะครับ ในทีมใหม่ของผมที่เพิ่งสร้างใหม่นะ ผมก็เสริมตัวนี้เข้าไปนะครับ เอาไปเล่นเป็น CDM นะครับ เป็นตัวหลักเลยนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะ ความเร็วแบบไม่น่าเกลียดนะครับ ตัวก็สูงไง สูงเท่าเปาโลมาดินี่เลยนะครับ น้ำหนักก็พริ้วดีนะ ไม่ช้านะครับ สำหรับใครที่สนใจ CDM ถูกๆนะ นี่ก็แค่ ไม่ถึง 2 ล้านครับ 1,800,000 เองนะ ตัวนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่า เดลอสซี่ก็ถือว่า แพงนะ ถ้าใครจะเสริมทีมด้วยนักเตะราคาถูกนะครับ พาร์ฟสำหรับพาร์ฟตัวที่แพงที่สุดที่ได้นะ ก็ ถือว่าเป็นกองหน้าที่ โหดตัวหนึ่งนะครับ ถือว่าเอามาใช้จริงได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับ โหดเวอร์เหมือน <laughs> ตอเลสอะไรอย่างงี้นะครับ ก็จะเป็นรองไปซะหน่อย แต่ว่าถามว่า กองหน้าในปียูโร 08 ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่แบบ น่าใช้นะครับผม ก็คือแบบถ้าถามว่ากองหน้าในราคาเนี้ย ก็จะแนะนำตัวนี้เลยนะครับ ใช้งานได้ดีนะ ก็คือสามารถเอาไปสู้กับพวก กองหลังฝ่ายตรงข้ามโหดๆอะไรเงี้ยแบบ เล่นแรงในระดับสูงๆเงี้ย ตัวนี้สามารถเอาไปใช้งาน จริงได้อย่างดีนะครับ เพราะว่าอย่างถ้าไปให้เทียบกับมันชื่ออะไรนะ ซันเติร์กเหรอ ใช่ไหม อย่างระดับซันเติร์กอะไรเงี้ย ค่าพลังมันดีจริงนะครับ แต่ว่า พอเอาไปใช้จริงๆแล้วมันไม่ไหวนะครับ เล่นแรงในระดับสูงๆนี่เป็นไปได้ยากนะครับ แต่สำหรับ ตัวนี้สามารถเอาไปเล่นได้เลยนะครับ ในราคาไม่แพงด้วยนะ 15 ล้านเท่านั้นนะครับผม มีตัวไหนแนะนำอีกไหม เตซักเกอร์ก็ต้องรอ World Cup 06 นะครับ โอเค ไม่มีละ ยังไงก็ต้องลาไปด้วยตัวนี้แหละ อาจจะพูดถึง คลับกันสักนิดนึงนะครับ สำหรับใครที่ สมัครมาแล้วก็ไม่ได้รับนะ เพราะว่าตอนนั้นแบบ คลับมันเต็มนะ ผมไม่มีตังค์อัพ เพิ่ม เรียกว่าอะไรอะ เพิ่มสมาชิกนะครับ ก็ตอนนี้ก็ มีตังค์บ้างแล้วนะครับ ผมก็ต้องนั่งหาตังค์ใน ID นั้นนะครับ มาอัพสมาชิกคลับให้มันเพิ่มนะ ตอนนี้ก็เพิ่มมาได้ 170 คนแล้วครับ ก็ ใครที่ผมไม่ได้รับไปก็ สมัครมาใหม่ได้นะครับ ตอนนี้รับได้แล้วนะครับ ที่ว่างเยอะเลยนะครับ แล้วว่า ขาดเงินอีก 5M นะ ถ้ามี 5M ผมก็จะอัพได้ถึง 200 คนแล้วนะครับ เต็มที่แล้ว โอเค ผมก็ต้อง เอาเงินแบบที่คิดว่าจะ มาเสริมนักเตะในทีมเนี่ยก็ต้องเอามา อัพคลับก่อนนะครับผม <laughs> โอเค แล้วสำหรับใครที่อยู่ในคลับแล้วก็อยากให้ช่วยกันเก็บเลเวลสักนิดนึงนะครับ เพื่อว่าทุกคนจะได้มีแบบ fan shop ไว้ซื้อไว้ลุ้นไอเทมลุ้นของอะไรเงี้ย แล้วก็ คือเพื่อนๆจะได้มีแบบ มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้เพื่อนๆใช้กันนะครับ อย่างพวกฟื้นฟูความฟิตอะไรอย่างนี้ อัพเลเวลนักเตะนะครับ มี นักเตะคลับมาให้แบบเป็นตัวช่วยเล่นนะครับ ก็ช่วยๆกันนะครับผม โอเคครับ เท่านี้นะครับ เพื่อนๆคงหายคิดถึงกันแล้วนะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้อง <laughs> ขอลาเพื่อนๆไปก่อน แล้วก็สำหรับครั้งหน้าจะเป็นอะไรนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ทำอะไรก็แนะนำมากันได้ครับผมก็ คิดอะไรไม่ค่อยออกเหมือนกันช่วงนี้ <laughs> โอเคครับไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ